ลำดับที่ ห้า ครับ คือหนังสือมอบหมายให้รับเงินแทน ข้อมูลในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการค้างจ่ายสำหรับผู้เสียชีวิตในกรณีเช่น ทำการเบิกค่ารักษาพยาบาลไว้แต่ยังไม่ได้รับเงิน แต่หากไม่มีข้อมูลในส่วนตรงนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกรอกนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลเข้าไป เราจะเริ่มต้นโดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล หน้าต่างโปรแกรมจะแสดงตัวอย่างของการกรอกข้อมูลนะครับ โดยเราสามารถที่จะเลื่อนดูข้อมูลที่จำเป็นที่จะต้องกรอกได้ แถบถัดมาคือข้อมูลผู้มอบสิทธิ์ โดยข้อมูลที่จำเป็นเนี่ยจะแสดงตามหน้าจอนะครับ โดยเราสามารถที่จะกดปุ่มบันทึก เพื่อที่จะบันทึกข้อมูลได้ แถบถัดมาคือข้อมูลผู้เสียชีวิต โดยเราจำเป็นที่ต้องกรอกข้อมูลตามที่หน้าจอแสดงนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จสิ้นเนี่ย เราก็จะกดบันทึกข้อมูล และทำการกลับเข้าสู่หน้าจอหลักครับ